ถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษา พ่อจะถามลูกไง มันเป็นหน้าที่ของพวกเราพวกเราจะเอาถังขยะเอามูดเอาคูดมาเททับถมสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐที่เป็นบ่อเงินบ่อทองบ่ออริยทรัพย์ที่พระเจ้าวางไว้เพื่อพวกเรางั้นเหรอ ทำไมเราจึงไม่กอบโกยทรัพย์ทรัพย์สมบัติที่เป็นอริยทรัพย์ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเข้าสู่สุคติภูมิและเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล มันบ้ากันเลยไง นี่เดี๋ยวที่บวชมานี่มันไม่รู้บุญไม่รู้บาปมันไม่เห็นความเป็นจริง พอเห็นนรกสวรรค์ตั้งแต่เป็นฆราวาสนั่นสิล่ะ ลูกต้องเข้าใจด้วย ขอท่านพญายมมาบวช พอเราพูดขึ้นก็ว่าเอ้ยหลวงพ่อน้อยนี่ไอ้วิปลมปลาดไปเขาจะว่างั้นนะอ้าวแล้วใครวิปลาสกันแน่ นั่นน่ะถ้าพวกเธอไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสมาบวชหายมันเลยใช้คำนี้นะ นั่นแหละก็ไปนั่นดิก็พากันศึกษาลาเพศไปที่ไปก้าวผมใส่ชฎาเหมือนพวกฤาษีที่เขาจะว่าอะไรล่ะใช่ไหมล่ะแล้วมาบวชให้ศาสนาไปเปื้อนทำไม ลูกเข้าใจไหม ถ้าไม่กล้า ศาสนาเราจมนะลูกนะ ด่าก็ด่าที่ถ้าใครด่าหลวงปู่หลวงตารูปนี้ก็เตรียมจองนรกไปเลย ถ้าใครประมาทหลวงปู่หลวงตารูปนี้ก็เตรียมเตรียมจองนรกไปเลย เคยเห็นนรกสวรรค์มาหลวงปู่ไหมล่ะมีแต่พระกับวาสวิกา ละเนละนาดล้อมโอดโอยหวยหวนอยู่ในโลกขุมนั้นอยู่นั่นสมนาไหมล่ะจะให้ใครช่วยได้ ตัวเองทำตัวเองให้เดือดร้อนนี่คิดว่านรกไม่มีเหรอสวรรค์ไม่มีเหรอพรหมโลกไม่มีเหรอเมืองพระนิพพานไม่มีเหรอในพวกผีบ้า ตัวเองบ้ายังไม่ทราบอีกก็ไล่ให้หลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่หลวงปู่เลยว่าหลวงพ่อน้อยเรียนจบแล้วให้พวกเธอนั่นแหละกลับไปเรียนใหม่ ว่าพระพุทธเจ้าเอาไอ้ ทำอย่างไอ้บัญญัติห้ามอะไรไปบ้าง ที่พวกเธอทำอยู่นั่นแหละไอ้พวกเธอวิปลาสไอ้พวกเธอเรียนยังไม่จบ นั่นน่ะที่จับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยม นี่นึกขุดดินดาหญ้า เห็นไหมล่ะ เอาก็โทรศัพท์นี่ไม่มีที่บัญญัติที่ที่ว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติห้ามใช้โทรศัพท์นี่หมอหนึ่งมาว่าให้เรา พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามให้ขับรถนี่อ้าว ใช่ไม่มีในสมัยก่อน แต่พระพุทธเจ้าวางไว้แล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ว่า สิ่งไหนที่โลกวัชชะโลกติเตียนคือการไม่สมควรเป็นอันเป็นอาบัติทั้งนั้น แล้วแต่คณะสงฆ์จะ ยกขึ้นเรื่องอาบัติอะไร นี่ครับรถที่ไม่สมควรไม่สมควรแก่สมณเพศคณะสงฆ์ก็ประชุมกันที่ ห้าม คณะสงฆ์ขับรถ ยกอาบัติขึ้นนี่เราจะปรับอาบัติเข้าอาบัติอาบัติอะไรอาบัติสังฆาทิเศษหรืออาบัติปจิตตีหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็บัญญัติเขาที่ใช่ไหมล่ะถ้าขับรถอีกจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ก็บัญญัติขึ้นขึ้นมาที่ก็ขึ้นอยู่ที่คณะสงฆ์เพราะว่านี้โลกวัชชะโลกติเตียน ปั๊บขับรถไปเมาเหล้าด้วย ขับรถชนคนตายลูกก็เห็นนี่ตามข่าวนั่นนั่นแหละ มันสมสมเหตุเอ้ยมันสมควรแก่สมณเพศหรือ นั่นในเรื่องของเรื่องมันพอหลวงปู่พูดขึ้นเขาก็บอกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่ก็เหมือนกินข้าวเหมือนกันหลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่เป็นว่างั้นน่ะ อ้าว ไปเรียนใหม่ ให้พวกเธอนั้นแหละไปเรียนใหม่ หลวงพ่อน้อยเรียนจบแล้วจบที่ใจด้วยความเคารพ หลวงปู่ยังหลวงปู่หลวงตารูปนี้ยังไม่เห็นพระพุทธเจ้าท่านเสวยพระกยาหารหรือฉันบิณฑบาตช่วงบ่ายเวลาที่อาพาธ เห็นไหมล่ะเป็นตัวอย่างให้พวกลูกพวกหลานได้พิจารณาไตร่ตรองดูเนี่ย ไม่มีหูไม่มีตาหรือไงนี่แกบวชมาที่จะเอาลาภสักการะความเจริญเจริญเยือนยอเข้าเข้าเป็นตัวเองเป็นเครื่องวัดนี่ โดยที่จะบอกให้เห็นไหมล่ะเมื่อกี้ที่พูดให้ฟัง เออ ถ้าผู้ใด เอาไอ้เงินมาไอ้ใส่ตะกร้าใส่ช่องพันอาจารย์หน่อยเด้อขอให้ผัวป๋าเด้อนี่เห็นไหมล่ะ ถ้าผู้ใดเอาจ้องมาใส่ไอ้หน่อยนี่ก็ขอให้เมียป๋าเด้อ เอาใจได้หลายผัวจังบ่ป๋าเมียจังบ่ป๋า เออผู้ใดจะถือเลขใช่เป็นพันเด้อ ผลฝ่ายกันมาแล้วบัดนี้ <laughs> เราก็ใจยังนั่นแหละเรื่อง จุดเทียนปั๊บ จุดเทียนนำแสงนำพระธรรม จุดเทียนพระธรรมนำแสงสว่าง จุดเทียนดอกหนึ่ง อย่างต่ำต้องร้อยหนึ่ง เฮ้ยพาพาพวกเราทำวัดนี้ ลูกเขาพูดฟังนี่ นั่นแหละ คนมีสิบคน ก็ต้องหนึ่งแผ่นคนละร้อยนะ จุดเทียนพระธรรมนำแสงสว่างดูที่พระด็อกเตอร์ เศรษฐีไหมล่ะ นั่นในลูกนั่นสมควรที่จะกลับไปเรียนใหม่ใช่ไหมล่ะพระเจ้าสอนอย่างนี้เหรอ
กลับไปเรียนไม่ได้หรอก
ฮะ นั่นแหละมันไปเรียนใหม่ที่มหาเวจีนรกนั่นมันต้องกลับไปเรียนในการเวียนว่ายตายเกิดก่อภพก่อชาติไม่มีวันที่จบสิ้น ถ้าพวกเราไม่รวมตัวกันมีแต่จมความจมนะลูกนะโอ้มันกระเทือนใจนะ นี่แหละที่บอกว่าทำไมจึงพ่อจึง พลิกสัญญาใหม่ทั้งที่พ่อไม่เป็นไม่ใช่นิสัยของพ่อนะ เป็นนิสัยธรรมล้วนๆนะอย่ามาเอานิสัยพ่อนะพ่อไม่มีนิสัยนะนิสัยธรรมนิสัยธรรมด้วยความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ โอ้ก็ ก็เคารพนี่ความเคารพเกิดนี่เขาไม่เขาไม่ทราบเลยว่าความเคารพมันเป็นยังไงอะ รู้แต่ว่าออกมาแล้วกูต้องอยู่ดีกินดีอ่าก็ต้องมีอะไรละวัดที่หรูหราฟู่ฟ้ารถไปมาต้องหรูหราฟู่ฟ้าเงินทองต้องไหลมาเทมาโดยที่ไม่ทราบเลยว่าที่ตัวเองทำนั้นเป็นการเอามูดเอาคูดเอาขยะที่เน่าเหม็นเททับถมศาสนา ไม่รู้เลย เรียนไปที่ไปเรียนกี่ประโยคล่ะ ก็ถึงจนถึงเป็นด็อกเตอร์เห็นไหมล่ะที่พูดให้ฟังเมื่อกี้น่ะลูกเข้ามาเมื่อวานนี้น่ะ นั่นน่ะตอนนี้ก็เลยมาขอโอกาสถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็เรื่องนี้แหละเขาเพิ่งออกมาได้เก้าเดือนแล้วใกล้จะปีแล้วว่างั้นแต่ที่ทำอยู่สิบปี <laughs> มันต่างกันไหมผมเออผมจะเป็นกรรมไหม เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะลูกทิ้งก่อนเถอะพวกนั้นเอาปัจจุบันพระพุทธเจ้าให้เอาปัจจุบันเห็นไหมล่ะ เอออย่าไประลึกถึงอดีตเพราะเราไม่รู้นั่นเห็นไหมล่ะ ไม่ใช่เจตนาของเราเมื่อไม่ใช่เจตนานั้นบาปอกุศล ก็ถือว่าเป็นละหุกรรม ไม่ใช่เป็นครุกรรมแต่ถ้าเจตนาจะเป็นครุกรรม เราเข้าใจไหมเหมือนที่ พระนางสามาวดี พระนางสามาวดีนี่ ในสมัยนั้นเกิดเป็นธิดาของราชาพระมหากษัตริย์สามาวดีนี่ พระนางสามาวดีนี่ พอเป็นธิดามหากษัตริย์ก็เลยไปอาบน้ำ พอไปอาบน้ำมันหนาว ก็เลยพากันก่อไฟผิงมันมืด ก็ไม่รู้ก็ พระ ปัจเจกพุทธเจ้าท่านนั่งเข้าฌานนิโรธสมาบัติพวกนี้ก็ไม่ทราบ มันก็หลายวันนักตั้งเจ็ดวันนี่นะตั้งหกเจ็ดวันนี่ใบไม้ใบอะไรก็ขึ้นท่วมทั้งหมดแล้ว พวกนี้ก็นึกว่าเป็นจอมปลวกก็เลยดึงใบไม้ดึงเอ้พวกกิ่งไม้อะไรมาทับกันแล้วก็จุดไฟเผา ผิงไฟมันหนาว พอผิงไฟพอไฟยุบลงเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้านั่ง เข้าสมาบัติตัวตรงแนวเฉยอยู่ตกใจที่นั่นพระนางสามาวดีกับบริวารห้าร้อยตกใจกลัวว่าบิดาผู้เป็นราชบิดา จะดุด่าว่ากล่าวเพราะว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า พระองค์นี้องค์นี้แหละ ไปบิณฑบาต ตลอดอยู่ในพระราชวัง ไม่รู้จะทำงานด้วยความตกอกตกใจก็เตรียมพร้อมกันแล้วนี่นี่นี่ก็สั่งให้ไอ้นางสนมต่างๆให้ไปเอาท่อนไม้เอาฟืนเอาอะไรมาเผาเลยตอนนี้นะนี่เจตนานะ นี่เจตนานี่ครั้งที่สองนี่แหละเป็นการเจตนาของพระนางสามาวดี นั่นแหละ แม้ในอยู่ในชาตินี้ บรรลุโสดาบันแล้วก็ตามแต่ก็ต้องผูกถูกเผาย่างสดในพระราชวัง พระนางกัน พระนางมากันทิยาเป็นผู้เผา นี่ตัวนี้เป็นเมียเป็นเมียหลวงเป็นเมียน้อยกันไงอิจฉาริษยาตาร้อนกันไง นี่แหละเมียของพระเจ้าอุเทน นั่นแหละอู้หนักนะลูกนะวิบากกรรมเจตนานี่หนักดังนั้นเราก็เลยพูดให้ลูกฟังเมื่อวานนี้เราไม่มีเราเราไม่ได้เจตนาเพราะว่าเราไม่ทราบเราไม่รู้เมื่อลูกออกมาแล้วก็คือจบซะ ลูกอยากกลับคืนไปอีก แต่ก็ไม่รู้ยังไงหลวงปู่ทั้งกลัวบาปฟังเทศน์หลวงปู่ตลอดกลัวบาปนะมันกินในหัวจิตหัวใจเลยว่าอย่างนี้นะมันกินเข้าไปในหัวจิตหัวใจกลัวบาปพอหลวงปู่นั้นพูดทีไรมันเหมือนเป็นของจริงเอาไม่ของจริงก็พูดของจริงหลวงปู่ก็เลยว่าอย่างนี้ ก็หลวงปู่ขอท่านพญายมมาบวชนี่ นรกเป็นยังไงสวรรค์เป็นยังไงเทวดาหน้าตาเป็นยังไงหลวงปู่ก็เห็นมาหมดแต่เป็นฆราวาสนั่นจะว่ายังไงหลวงปู่เลยว่าอย่างนี้ อ่าแล้วก็เลยปุ๊บปั๊บแล้วจะทำยังไงผัวอีฉันอยู่ที่นั่น นั่นนะ ถ้าไม่ใส่บาตรให้นี่ผัวจะไปกินอะไรอีกนะ เขาก็เลยว่าเออก็ใส่บาตรให้ผัวนั่นแหละจะใส่บาตรให้พระมันนะ <laughs> เข้าใจยังนี่พยายามบอกลูกนี่นี่ ยายนั้นเป็นศิษย์หลวงปู่บุญทัน เมื่อหลวงปู่บุญทันท่านละขันก็เลยแตกแยกสามัคคีกัน ใช่นั่นแหละก็เลยไปอุปถากพระรูปนั้นรูปนี้บ้างก็เลยเห็นพระรูปนี้ก็เลยส่งเสียท่านเรียน เป็นจนเป็นพระด็อกเตอร์ แล้วก็ไปเทศท่านเทศเก่งไงเออเป็นพระนักเทศเทศเก่งก็พาไปเทศตรงนั้นตรงนี้ก็เรื่องนี้ที่พูดให้ฟังเมื่อกี้แหละเรื่องเงินเรื่องทองนั่นแหละ เนี่ยพอ มาได้ยินได้ฟังมันแกได้ยินนะ วันที่หลวงปู่ไปกราบหลวงปู่บุญทันปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แกอยู่นั่นยายนี่นะ แกอยู่นั่นแกไม่ได้เจอหน้าหลวงปู่ชัดนะ แกอยู่ในครัวพอดีเห็นแต่หลวงปู่เดินออกมาแล้วแกไม่ได้เห็นหลวงปู่ชัดนะแกว่า มีแต่คนหลั่งเข้าไปหลั่งเข้าไปหลั่งเข้าไปเพราะเขาคิดว่า พระจะฆ่าหลวงปู่บุญทัน ซัดกันไงก็นี่แหละ ก็เราก็ไม่ลงท่านก็ท่านบอกว่านี่แหละไอ้ตัวนี้แหละมึงจะได้ออกสงเคราะห์โลกผมไม่ออก ผมจะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายผมอยากเป็นพระอรหันต์มึงมาเถียงกูเหรอผมไม่ได้เถียงแม่กูจารย์แต่ผมอยากจะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายผมไม่มีปฏิภาณไหวพริบไม่มีบุญบารมีที่จะออกมาสอนเป็นครูเป็นบาของใคร มึง กูจะท้ามึง มึงจะหนีไปป่าไหนเขาไหนมันก็เลยเสียงดังไงในศาลามันก็ก้องศาลา คนกำลังล้างถ้วยล้างจานแกก็เลยวิ่งออกมาแกว่านึกว่านึกว่าพระจะมาฆ่าอาจารย์อาจารย์เขานั่นแหละ ก็เลยพอดีก็ธรรมะจบพอดีเพราะว่าหมากำลังอาละวาดก็เลยออกมาเขาก็เรียกได้ว่าอาจารย์น้อยอาจารย์น้อยแกก็เลยจำตั้งแต่โน่น จำได้ นั่นแหละแต่ก็ตามอาจารย์น้อยหนึ่ง ก็ไปเอาเมียเขาเป็นเมียเออไปเสพกามกันอยู่ในกุฏิก็สึกขาลาเพศเอาเมียเขาหนีจากผัวเขามันตายแล้วละวิบากกรรมทำในปัจจุบันสอนคนอื่นที่สอนได้แต่มันสอนตัวเองสอนไม่ได้ อาจารย์อาจารย์น้อยหนึ่งก็ถูกเพื่อนของลูกสาวยายนี่แหละ เออมาหลอกล่อสึกไป เออและอาจารย์น้อยหนึ่งก็ สึกขาลาเพศไปอีกอาจารย์น้อยหนึ่งก็เพื่อนของลูกสาวยายนี่ก็มาใส่บาตรทั้งใส่ไปใส่มาทั้งใส่สายตาใส่อะไร พระก็เลยหมดความอดทนก็เลยสึกขาลาเพศมาอนิสาคาว่าฉลองศรัทธาอุบาสิกาเออก็เลยจบกันตรงนั้นมาฉลองศรัทธาเลย <laughs> อยู่นั่นแหละก็เลยหมดไม่มีแล้ว แกก็อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆจนได้ยินได้ฟังการเทศน์หลวงปู่ หลวงปู่เล่าถึงหลวงปู่บุญธรรมปิยโตแกก็เลยลึกได้เลยที่มาแกก็มาหลายครั้งแล้วลูกสาวแกพามานี่ลูกสาวอยู่เมืองนอกเมื่อวานนี้ลูกชายพามา ลูกชายอยู่ที่ภูเก็ตพามาเมื่อวานนี้เลยคุยกันเรื่องนี้แหละดีนะออกได้ ใช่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  ใช่ ใช่ใช่หลวงปู่บุญทันสอนดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาทำไมจึงโง่ นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันหลวงปู่บุญทันไม่ใช่พระแบบนั้นใช่ไหมล่ะเป็นจิตของหลวงปู่คำดีประภาโสทำไมยายจึงไปหลงโลกหลงทางแบบนี้ ท่านพ่อก็ไม่ทราบแบบนั้น เพราะว่าเวลาที่บวชเยอะๆนี่บวชปั๊บนี่ สามเณร สามเณรจะสึกพอสามเณรจะสึกปั๊บ อ้าวใครอยากจะได้บุญกับสามเณร พระเหมือนกันจะสึกใครอยากจะได้บุญกับพระ ให้ ปวารณา เพื่อซื้อเสื้อผ้าให้กับเณร มันก็หมดไม่มากหรอก หมดคนละสามพันนี่แหละสองพันกว่าบาทสามพัน แต่ว่าพระเณรนี้จะสึกใครจะเป็นเจ้าภาพเจ้าภาพสึกนะเข้าใจไหมเจ้าภาพสึกนะไม่ใช่เจ้าภาพบวชนะหลวงปู่เพิ่งได้ยินเมื่อวานนี้แหละเจ้าภาพสึกนะ เออเจ้าภาพสึกต้องซื้อเสื้อผ้าอะไรดีไม่มีโทรศัพท์ให้ด้วยนะเออนั่นแหละเป็นเจ้าภาพสึก เจ้าภาพสึกนี้ก็จะได้บุญมากได้อานิสงส์มากเมื่อเขาสึกขาลาเพศมาแล้วก็จะเป็นผู้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปนี่การเทศของท่าน ท่านนี้ก็อู้ก็จะได้บุญนะก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือที่จะดูแลปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันก็เป็นเจ้าภาพ ส่วนมากจะเป็นเจ้าภาพเดี่ยวนะ ก็นี้สึกเจ้าภาพก็มีเสื้อผ้าเสื้ออะไรก็อยู่สองพันกว่าบาทถึงถึงสามพันนี่แหละจะจะอยู่แค่นี้ซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไร มันก็เยอะอยู่นะลูกนะ ลูกเคยได้ยินไหมว่าเจ้าภาพสึก เห็นแต่เจ้าภาพบวชเนาะ มีในเขตขอนแก่นเรามีเจ้าภาพสึกฮะแม่แก้วเคยเห็นไหม นั่นไม่มีใครเคยเห็น
อันนี้ไม่ใช่หลักธรรมหรอกครับ
มันไม่ใช่หลักธรรมแต่มันเป็นหลักของอธรรม นี่นะลูกเรื่องของเรื่องมันเพราะเราจะไม่สู้เลยลูก นี่แหละ จะให้หลวงปู่ถอยหลวงปู่บอกว่าให้หลวงปู่ตายใช่ศิลาเข้าใจไหม หลวงปู่บอกว่าหลวงปู่ได้ขึ้นเวทีแล้วหลวงปู่จะตายคาเวที แบบฉบับ ของพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่เอาจริงเอาจังตั้งแต่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต นั่นได้ขึ้นเวทีแล้วไม่ลงจนถึงวันสิ้นลม ดูต้องเข้าใจด้วยนะ เวทีนี้เป็นเวทีที่สะอาดสะอ้านเป็นเวทีที่ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ เป็นเวทีที่เป็นบ่อเงินบ่อทองบ่ออริยทรัพย์ เราดูแลปกป้องปัดกวาดเช็ดถูก็บุญมากอานิสงส์มากแล้ว เพื่อ คอยผู้ที่มีบุญ จะมาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อปกป้องบ่อเงินบ่อทองบ่ออริยทรัพย์นี้ มันต้องมี